ระบบบัญชีคือการเก็บรวบรวมบันทึกข้อมูลต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานของบริษัท ไม่ได้เป็นแค่ความรับผิดชอบของฝ่ายบัญชีการเงินเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นงานซื้อ งานผลิต งานขาย งานบริหารลูกหนี้ เจ้าหนี้ งานบริหารรายรับ บริหารรายจ่าย บริหารเงินเดือน บริหารเงินสด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในกิจการ ระบบบัญชีจะนำข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นมารวบรวมบันทึก แล้วก็จัดทำเป็นรายงานทางการเงิน ซึ่งรายงานตรงนี้จะใช้สำหรับผู้บริหารในการวางแผนธุรกิจ ตัดสินใจการดำเนินงาน ช่วยกรรมการบริษัทในการกำกับดูแล ช่วยให้นักลงทุนและผู้มีส่วนได้เสียกับองค์กร ได้เข้าใจถึงสถานะผลการดำเนินงานของบริษัทค่ะ ดังนั้นระบบบัญชีที่ดีจึงเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของทุกคนในองค์กรและทุกระดับตั้งแต่กรรมการ ซี อี โอ ซี เอฟ โอ ผู้บริหารและพนักงานทุกคนในองค์กรค่ะ